ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม FC 25 และเกมมือถืออื่นๆ อีกเช่น fcmobile NBA ราคาถูกกว่าเติมเองเยอะมาก ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up มาครับ Total Rush ทีม 2 นะ เหมือนเดิมเดี๋ยวเราไปดู SBC ก่อน แล้วก็ไปดู Evo Objective แล้วก็ค่อยไปดูนักเตะนะครับผมนะ มีรุตเตอร์ว่ะ รุตเตอร์55 เลยเหรอวะ รุตเตอร์ครับ 55 แต่ finishing ค่อนข้างกากครับ React กับ Composure ค่อนข้างต่ำ เร็วพอได้ แล้วก็จ่ายบอลพอได้ครับ แต่ว่ายิง เป็นกองหน้าไม่ได้อะถ้า finishing 78 นี่ยังไงก็เป็นกองหน้าไม่ได้ครับ รุตเตอร์สูง 6 ฟุต10พาร์ท ทรงประมาณเอ็นคุณครูอะไรอย่างนี้ ก็เป็น CAM มาได้อยู่ครับ เป็น CAM จ่ายบอลแล้วก็ความเร็วพอประมาณแล้วก็ความคล่องตัวพอมีอยู่ แต่ Composure Reaction อะไรพวกนี้ค่อนข้างกากครับ เท่าไหร่อ่ะรุตเตอร์ 84 84 86 85 น่าจะประมาณ 200,000 200,000 ได้ 55 แต่จริงๆ skill move ภาคนี้มันก็ไม่ได้แบบขนาดนั้นครับ เอาแต่ผมว่าถ้าไม่ได้เล่น skill move ก็ไม่ต้องทำหรอก เพราะ finishing แม่งโคตรน้อยเลยครับ finishing แม่งโคตรน้อยเลย แต่ถ้าใครแบบเล่น skill move เป็นสาย skill move ก็พอทำได้ครับ แต่ถ้าไม่ก็คงไม่ต้องทำหรอกเพราะมันได้แค่ weak foot ครับ finishing ก็น้อย long shot ก็น้อยครับ คือเน้นจ่ายบอลแล้วก็ความเร็วพอมีเลี้ยงบอลพอได้อะไรอย่างนี้ แพงไปหน่อย แต่ว่าถ้าอยากทำก็ทำได้ครับ เนี่ย ก็ทรงเดียวกับคาวาดอ่ะไอ้เหี้ย ทรงเดียวกับคาวาดครับ แต่คาวาดเป็นปีกครับ คาวาดยิงดีกว่าจ่ายดีกว่า เลี้ยงบอลดีกว่าครับ เนี่ยถ้าชนก็ชนกับคาวาดแต่ว่าคนละตำแหน่งไง อ๋อ มีลีกไอ้เหี้ย end game ครับอาคาดิอุสมีลีก 3-4 ครับ end game นะ ความเร็ว 85 ครับ shooting 87 ครับไอ้เหี้ย dribbling 85 ไอ้เหี้ย end game ครับ ไอ้เหี้ย weak foot 4 end game ครับ ไอ้เหี้ย jumping 91 heading accel 99 โอ้โห ผมว่าแม่ง end game ว่ะตัวนี้ครับไอ้เหี้ย เก่งกว่าโดอ้วนครับ เก่งกว่าโดอ้วนไอ้เหี้ย แล้วก็มี Objective อันนี้นะ น้องอีเลน่ายูเว่เหมือนกันครับ ไอ้เหี้ยมาทรงยูเว่เหมือนกัน น้องอีเลน่ายูเว่ครับผมไอ้เหี้ย ยิงปั่นปั่นบอล4ลูกครับ ยิง10ลูกไอ้เหี้ยใช้ตัวสเปน เล่น7แมตช์สเปน ลาลิก้าหญิง5ตัว แล้วก็เล่น6แมตช์ลาลิก้าหญิง5ตัว เอ้ยชนะ6แมตช์ลาลิก้าหญิง5ตัวครับทุย <laughs> คนนี้เป็นที่อะไรลิ้นพันใช่ไหม 4-4 ครับ ยิงกากเหมือนเดิมไอ้เหี้ยทรงกระโปงเหมือนเดิมครับ แต่ว่ามีลีก end game นะ มีลีก end game ครับผมไอ้เหี้ย อันนี้เล่นเฉยๆ ปกติครับ เดี๋ยว rhythm มันเปลี่ยนเอง อันนี้ใช้8แมนซิตี้ครับ เล่น อันนี้ชนะด้วยแผนเป๊ป อันนี้ชนะด้วยแผนเทคไอ้เหี้ยจบ <laughs> ไอ้เหี้ยนี่ก็น่าจะเหมือนกันครับใช้ไอ้เหี้ยอันนี้น่าจะใช้แท็กติกเดียวกับของอันนี้แหละครับ อันนี้น่าใช้แท็กติกเดียวกันแต่ใช้เป็นนักเตะลิเวอร์พูล อันนี้ใช้แผนอันนี้สล็อต อันนี้ก็ใช้นักเตะลิเวอร์พูล8ตัวเหมือนกันแค่สลับเป็นลิเวอร์พูลครับ แล้วก็ใช้แผนอาร์นี่สล็อต <laughs> โคตรวุ่นวาย <laughs> มี15ตัวครับรอบนี้ไอ้เฮีย ตัวไหนกระโปกหมาผมข้ามเลยนะครับไอ้เฮีย เริ่มที่ตัวแรกครับเอลมาร์ไอ้เฮีย เอลมาร์ <laughs> กระโปกข้ามเลยครับ ถัดมาเบนรามาครับเบนรามา44โอ้โหไอ้เหี้ย ก็ ตรงแบบเฮียการ์ดทองทั่วไปครับไอ้เหี้ย ถัดมาเอ็นดอมเบเล่ในตำนาน weak foot 3เฮีย dribbling 92เลยเหรอคล่องตัวมากแล้วก็จ่ายบอลดีด้วยนะครับ defense พอมี stamina น้อยไปหน่อย แต่ weak foot 3เฮียสาย dribbling แล้วก็ passing ครับ dribbling แล้วก็ passing ลีกเอิงก็พอได้นะบอกว่า พอได้เฮียแต่ก็พอได้อะ ถัดมาครับโรดิเกสตัวนี้วิ่ง 78 def 88 physical 83 ครับ วิ่งค่อนข้างช้าเลยเฮียปิดไป เดี๋ยวเวลาเฮีย86 3ตัว 86 ตัวแรกครับอาโนแต่ไม่ใช่เทรนต์นะไอ้เหี้ยที่ไอ้ตัวนี้ติด promo โคตรทุกปีเลยนะเว้ยทำไมตัวนี้มันถึงติด promo ทุกปีเลยวะกูเห็นติด promo ทุกปีเลยไอ้อาโนเหี้ยเนี่ย อาโนวิ่ง 77ไอ้เหี้ยกระโปงหมาครับปิดไป ติด promo ทุกปีตัวนี้นี่ ถัดมาครับโทโมริวิ่ง 87 โหโคตรไวเลย defense 88 แล้วก็ physical 83 composure 85 react 88 ด้วยนะ เฮ้ย โอเคอยู่นะครับ ตัวนี้ โอเคอยู่นะบล็อกทองด้วยโหโทโมริ ตัวนี้เก่ง ตัวนี้เก่งครับ ตัวนี้เก่ง ถัดมามีโหลมันครับ โหลมันเป็นปีกวิ่งแค่ 82 ครับ แต่เล่น CM ได้นะ พอมี defense หน่อยครับโหลมัน ยิงบอลดีจ่ายบอลได้ครับ โอ้ defense แต่ว่า standing tackle น้อยมากเลยครับ จะเล่น CM ก็คงจะไม่ค่อยดี CAM พอได้ แต่ว่าก็ ไอ้เหี้ยลีกบุนเดสหญิงลิงกันเหนื่อยขี้แตกครับไอ้เหี้ย ถัดมาครับ อิมิรี่ครับ เฮียอิมิรี่44ว่ะโห stat ดูดีอยู่นะเฮียวิ่ง 86 แต่ยิงกากครับ จ่ายบอลได้แล้วก็ defense โอเคอยู่ stamina เยอะแล้วก็ dribbling ดีด้วยตัวนี้ใช้ได้อยู่เป็น CDM ผมว่าใช้ได้อยู่ตัวนี้ ใช้ได้อยู่เป็น CDM ครับ ถัดไปก็จะเป็นเกเรโร เกเรโรเล่น CM ได้ครับไอ้เหี้ยเป็นแบ็คทรง CM แต่เล่นแบ็คไม่น่าไหวแอบช้าไปหน่อยครับ แต่ถ้าเล่น CM ก็เป็น CM สายปาดเปียว มีติกิตาก้าทองด้วยนะ 43ไอ้เหี้ย มีติกิตาก้าทองด้วยครับ ถัดมาครับน้องเนเน่เฮียน้องเนเน่อัพแบบ inform เลยว่ะ LM LW CAM ครับ play style เดิมครับ เอ้ยแต่ยิงคมขึ้นมาหน่อยนะ Finishing 83 แล้วครับ ยิงคมขึ้นมาหน่อย ความเร็ว 87นะเฮีย Passing 86 Dribbling 96 Reaction ยังน้อยเหมือนเดิมครับไอ้เฮีย Reaction มาแค่ 82 ครับเนมาเฮียแล้วก็ใส่หมวกด้วยเฮียหมวกนี่จริงๆมันน่าจะมีแบรนด์นะ แต่เขาน่าจะลบออกปะจริงๆมันน่าจะมีแบรนด์นะครับหมวกเนี่ยว่า ตัวถัดไปโรเบิร์ตเลวานโดฟสกีครับ 44 ชาวบ้านหูแต่วิ่ง 85 แม่งเร็วขึ้นเยอะนะเนี่ย มีชิปทองครับไอ้เหี้ย false nine advanced forward มงบอลดีด้วยแต่ไม่มี aerial นะ ยิงคมจัดครับเลวานโหก็ดูเก่งอยู่ดีอะถึงจะไม่ค่อยเร็วแต่ก็ดูเก่งอยู่ดีครับ ถัดมารีโอเมสซี่ครับรีโอเมสซี่ 44 เหมือนเดิมนะ CAM RM ST ตัวทองมันเหมือนจะยืน ST ไม่ได้ปะตัวนี้ยืน ST ได้ครับผม ยิงคมระดับหนึ่งแต่จ่ายบอลดีมากเลี้ยงบอลดีมาก speed ต้นจัด take deep ครับ 44 ครับเมสซี่เฮีย เวียดทัตสึถัดไปเวียดทัตสึครับ CAM จ๋า 44 เหมือนกันมี Incisive Pass ครับ เวียดทัตสึยิงไม่ค่อยคม เลี้ยงบอลก็ ใช้ได้อยู่ เลี้ยงบอลดีครับ แล้วก็จ่ายบอลดี ความเร็วพอมีทรงเดียวกับเมสซี่ แต่ผมว่าเมสซี่โหดกว่าครับวันนี้ได้ 4-4 ครับเวียดทัตสึทรงเดียวกับเมสซี่แต่เมสซี่โหดกว่า แล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่า 4-4 ปะเฮีย 4-3 วะอยากให้ 4-4 ครับไอ้เฮีย คมเร็วพริ้วไอ้เฮียแข็งด้วยนะผมว่าซาร่าแม่งแอบแข็งด้วยครับไอ้เฮียปั่นทองตอนนี้กำลังกงเลยครับ Inside Forward Advanced Forward เฮ้ยซาร่าตัวนี้ยืน ST ได้ครับ ตัวทองยืน ST ไม่ได้ ตัวนี้ยืน ST ได้นะ ใครแบบจัดแผนอยากมีซาร่า ST นี่โอเคเลยนะ Advanced Forward ด้วยครับ เฮียแต่น่าจะแพงจัดเลย แล้วก็สุดท้ายกับ J J Blue J Blue CAM กับ CM เหมือนเดิมครับ Dribbling Passing Finishing โคตรโหดไอ้เหี้ยยิงจ่ายเลี้ยงดีครับ ความเร็วพอมีแถม Defense ก็พอมีด้วย End Game ครับ End Game ไอ้เหี้ย อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละ1ไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผม3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า